ครับผม ก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องยูทูบบุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีประจำช่วงเที่ยงๆ ครับ ของวันที่ 23 สิงหาคม 2567 ครับ ทางฟาร์มเฮามีงัวแม่ลูกนะครับ มาเปิดแบ่งพ่อแม่พี่น้องอยู่สี่โคมนะครับ อยู่สี่โคมนะครับ เป็นแม่ลูกผู้สาม แม่ลูกเมียหนึ่งนะครับผม เพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ เราจะเริ่มจากคู่ที่ถืกๆ ก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยเป็นแม่ลูกผู้ครับผม งัวลูกตัวที่สองประมาณนี้นะครับ นี่ส่วนสูงแม่อยู่ 124 25 ครับผม นี่ลูกชายหล่อๆ ครับ เนื้อหนังดี นี่นะครับ แม่อ่างโพนดีครับผม โคมนี่ไปราคา 13,000 บาทนะครับ 13,000 บาทครับผม แม่ลูกผู้นะครับ นี่ ลูกกำลังกินนมอยู่ครับ นี่ ลูกชาย จ่ายลูกงามครับผม ลูกโตดี นี่ตัวแม่เขาเหียนๆ นะครับ งัวเราลูกสองลูกสามประมาณนี้นะครับผม 13,000 บาทครับ ชุดที่สองเป็นแม่ลูกเมียครับผม งัวมาลูกสามนะครับ มาลูกสามประมาณนี้ ส่วนสูงแม่ 132 นะครับ แม่ขาวลูกแดงครับผม นี่เบิ้ง ทรงลูกงามๆ ครับ ลูกแดงโบดอย่างดีนะครับ นี่ตัวแม่เพิ่น นี่นะครับ แม่ลูกเมีย 16,000 บาทนะครับผม 16,000 บาทครับ ไปหาแม่ก่อนลูก ต่อไปคนที่สามครับผม เป็นแม่ลูกผู้นะครับ ก็เป็นแม่ลูกผู้งัวลูกตัวที่สองนะครับผมเนี่ย นะครับ สีนวลๆ นะครับ นี่นะครับ จับใบได้ง่ายครับผม นี่ลูกชายนะครับ นี่ครับผม ลูกชายหลบอยู่ข้างใน เดี๋ยวไล่มาให้เบิ่ง ไปลูก เอาไป นี่นะครับผม ผมนี่ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาทครับผม นี่นะครับ หรือคันอยากเข้าคู่กับแม่ลูกเมียนะครับผม ชุดนี้นะครับ นี่ ผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะครับผม สี่ตัวไปราคา 28,000 บาทนะครับ นี่ครับผม ต่อไปครับ คู่สุดท้ายครับ เป็นแม่ลูกผู้ครับผม งัวลูกตัวที่สองครับ เนี่ยลูกชายแดงๆ ครับ นี่แม่ ส่วนสูงแม่ 130 นะครับผม คมนี่ก็ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาท หรือคันอยากเข้าคู่นะครับ กับราคาเดียวกันนะครับผม เอาตัวแม่ลูกเมียนี่เป็นตัวตั้งไว้นะครับ สิเข้าคู่ใดก็ได้ครับผม ในสองคู่นี้นะครับ เอาไปในราคา 28,000 นะครับ หรือสิเอายกไปกับคันตาลูกผู้กับ 26,000 นะครับผม หรืออยากได้เป็นชุด อยากได้เป็นชุดตั้งคอกตั้งฝูงใหม่เลยนะครับ งัวหกตัวนะครับ งัวหกตัว เป็นตัวแม่สี่ตัวผู้สองนะครับ แม่ลูกเมียหนึ่งคู่ แม่ลูกผู้สองนะครับ เอาไปในราคา 39,000 บาทนะครับผม คุ้มสุดคุ้มเลยครับ เฉลี่ยแล้วตกคมละ 13,000 ครับ พร้อมส่งฟรีให้อีก 200 กิโลเมตรแรกนะครับผม งัวหกตัวครับ 39,000 บาทครับ จากราคาเต็ม 45,000 นะครับ เฮาเอานำแค่ 39,000 คุ้มสุดคุ้มครับผม ส่งฟรีให้อีก 200 กิโลเมตรแรก เก็บเงินปลายทางทุกบาทนะครับ มาทำกันโทรมาครับผม 0843211599 ครับ พิกัดคอกเฮาตั้งอยู่บ้านดู่ใหญ่ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยากได้คู่ใดใส่คู่ใดกะโทรมาเว้ากันหลังไมค์นะครับ หาบ่มักคู่ที่ผมจัดให้นะครับผม แต่ว่ายกสี่บ่ได้นะครับ บอกไว้ก่อนว่าเพราะว่าใส่รถบ่หมดนะครับผม ใส่รถบ่หมด มันสิแน่น มันสิบ่ปลอดภัยนะครับผม ได้หลายสุดสามโคมนะครับ โคมใดก็ได้ อันนี้เขาก็จัดใส่ให้พอเป็นงัวชุดไทยกลางขึ้นมาเบิดนะครับผม ส่วนสูง 130 ขึ้นนะครับ เห็นว่ามันส่วนสูงใกล้เคียงกัน ก็เลยจัดเซตให้ถูกๆนะครับผม มากันโทรมาครับ 0843211599 นะครับ พิกัดคอกเขาตั้งอยู่บ้านดู่ใหญ่ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม มาโคมใดสนใจโคมใดนะครับ สิยกสิแยกได้เบิดนะครับผม สิยกสิแยกได้เบิด ถืกใจชุดใดปรึกษากันดี ผู้ที่ซื้อผู้ที่เลี้ยงนะครับ เฮาประกันตำหนิให้ทุกตัวครับ ขาทกขาถอนครับ กระดูกสวงสุดด้วนนะครับผม ย้ำอีกครั้งครับ ส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตรแรกนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับผม บ่ได้ขอมัดจำก็แม้แต่บาทเดียวครับ ใกล้ไกลบ่เกี่ยงครับ ส่งให้ได้เบิดนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทย เน้นเป็นการโทรนะครับ โทรมาเจรจากันได้ครับผม 0843211599 สำหรับวันนี้มาฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผม กราบสวัสดีครับ